สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา เปิดนะครับ กล่องที่สั่งมานะครับ ในช่วงของโปร 9.9 เมื่อกี้นะครับ ที่ผ่านมาเดือนกันยายนนะครับ อันนี้ก็จะมาเปิดนะครับว่า แต่ละอันราคากี่บาทนะครับ แล้วก็มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เพิ่งมาส่งนะครับ ขอเปิดกันนะครับ ก็จะดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ค่อนข้างทุลักทุเลนะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับ อันนี้คือ สาหร่ายต้มจืดนะครับ อันนี้ได้มาในราคา 15 บาทนะครับ จากปกติประมาณถ้าจำไม่ผิดนะครับ 31 บาทนะครับ อันนี้ได้มาใน15 บาทนะครับ อันต่อมานะครับ ขนมอพอลโลอะไรนี้นะครับ อันนี้ได้มาในราคา 17 บาทนะครับ จาก 30 กว่าบาทมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้ทุเรียนอบกรอบนะครับ อันนี้น่าจะราคาประมาณ ไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวจะต้องไปดูกันนะครับ ประมาณ 30 กว่าบาทนะครับ ต้องไปดูนะครับ อ๋อ ราคานี้ครับ ครับ ต่อมานะครับก็คือ อันนี้นะครับ กางเกงยีนนะครับ ขาสั้นนะครับ อันนี้ได้มาในราคา 99 บาทนะครับ จากปกติประมาณ 149 บาทครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ 99 บาทเช่นกันนะครับ ต่อมานะครับ เสื้อนะครับ สวยมากครับตัวนี้ อันนี้ได้มาในราคา ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับ อันนี้ครับเขาลด ติดตามวันที่ 9.9 นะครับ เขาก็ลดไปในราคาเขาลดให้ 50% นี่แหละครับ ประมาณนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ ผมก็ซื้อมา 2 ตัวนะครับ สวยมากครับ ครับสำหรับต่อมาครับก็คือหมวกนะครับ หมวกใบนี้นะครับ ได้มาในราคา 70 บาทนะครับ จากประมาณกี่บาทนะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับ ก็ลืมเหมือนกัน นี่นะครับ 70 บาทนะครับ ลดราคานะครับ ส่งฟรีด้วยครับ ในโปร 9.9 ครับ ครับ อันนี้ก็อยู่ในโปร 9.9 นะครับ อันนี้ได้มาในราคา 9 บาทนะครับ อันนี้ก็จะมาจัดวางให้ดูนะครับ ว่าผมใส่อะไรนะครับ ก็จะใส่ครีมนะครับ แล้วก็พวกน้ำหอมโรลออนนะครับ เซรั่มครับ ก็ถือว่าโอเคครับกับราคา 9 บาทนะครับ อันนี้ก็จะมาหน้าที่ไหนดูอันนี้คือถุงมือ